หนาหูซะเหลือเกินสำหรับข่าวลือที่บอกว่านายกแพทองธารจะมีการปรับครม.ภายในเดือนนี้แล้วก็อีกสัญญาณหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะลือกันซะเหลือเกินนั่นก็คือการนำกระทรวงมหาดไทยนั้นกลับมาดูแลเองตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นเช่นเดียวกันเรื่องนี้เนี่ยคุณประเสริฐรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลค่ะที่เพื่อไทยดันสุดฤทธิ์จะให้ไปนั่งมท.1 แทนคุณอนุทินและดีดคุณอนุทินไปนั่งเก้าอี้เดิมนั่นก็คือสาธารณสุขหรือศึกษาธิการซึ่งคุณประเสริฐบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนั่งตรงไหนก็ทำงานได้ค่ะ
พร้อมไหมครับถ้าไปนั่งมท.1
<laughs> ก็ จริงๆแล้วก็ นั่งตรงไหนก็ทำงานได้นะครับนั่งตรงไหนก็ทำงานได้อยู่แล้วครับ
พรรคเพื่อไทยนี่อยากได้เก้าอี้มท.1จริงๆใช่ไหมอย่างที่คุณทักษิณว่าเพื่อ
<laughs> อันนี้ผมขึ้นอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้
ท่ามกลางข่าวปรับครม.หนาหูพรรครวมไทยสร้างชาติก็เกิดความขัดแย้งภายในเพราะว่ามีภาพนี้ค่ะภาพคุณสุชาติรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ขนสสพรรครวมไทยสร้างชาติไปกินข้าวเที่ยงก็ต้องมาจับตานะคะว่าจะย้ายซบพรรคอื่นจริงหรือไม่และหลายคนบอกว่าพรรคแตกแน่ๆเรื่องนี้นักข่าวก็เลยต้องไปจ่อไมค์ถามคุณเอกนัฏหน่อยคุณเอกนัฏเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะสรุปแล้วแตกหรือไม่แตกไปฟังเสียงและดูท่าทีกันหน่อยค่ะ
สรุปแล้วยังอยู่กันแน่นหรือว่าแตกแล้วค่ะ
<laughs> ยังอยู่กันครับ <laughs> ยังอยู่กันครับ ก็ล่าสุดเนี่ย ที่เห็นมีประเด็นภาพถ่ายที่มีการไปทานข้าวนะครับ ก็ทางสสมาคุยกับผมก็บอกไปกินข้าวกันเฉยๆ ก่อนหน้านี้มีการปล่อยข่าวมีบุคคลที่อยู่มีรายชื่อนะฮะว่าจะมีการย้ายพรรคเนี่ยหลายคนก็ออกมาปฏิเสธ
ได้คุยเคลียร์ใจกับท่านสุชาติหรือยังครับ
ยังเลยครับ เนี่ยไม่แน่เผื่อวันนี้จะได้เจอ
ไปดูต้นเรื่องกันหน่อยนะคะสำหรับภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นนั่นแหละค่ะก็มีการบอกขอโทษผู้ใหญ่ในพรรคนะที่ทำให้ไม่สบายใจไอ้ภาพที่มันหลุดออกมาไปกินข้าวคุยกันเฉยๆยังไม่ได้มีการปิดดีลอะไรทั้งนั้นเลยท้าคุณเอกนัฏด้วยนะใช้ข้อบังคับพรรคขับออกจากพรรคเลยสิถ้าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมคะแว่วมาแบบนี้ด้วยเดี๋ยววันนี้เขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีกันเนาะก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีการดินเนอร์กันด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามีข่าวแว่วๆมาว่าก่อนที่จะมีการปรับครม.นายกอิงจะมีการนัดดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลอีกรอบหารือกันในเรื่องต่างๆก็ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นจะมีเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ